ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่อัปเดตเกม Empire of Sin นะครับ ตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เล่นนานมากแล้วตั้งแต่ทำรีวิวไว้ ไม่นานมานี้ก็รู้สึกว่าอยากเข้ามาดูว่าตัวเกมมันพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ก็เชิญไปรับชมกันได้เลยครับ เท่าที่ดูเรื่องพื้นฐานเนี่ยก็สามารถยึดจากรีวิวเก่าของผมได้เลยนะครับ อาจมีเปลี่ยนแปลงยิบย่อยบ้างเล็กน้อย แต่ก็ถือว่าไม่ได้เป็นแกนหลักของเกมครับ ส่วนเรื่องที่เปลี่ยนแปลงเนี่ย อย่างแรกเลยก็คือระบบ Auto Resolve นะครับ จะเป็นเหมือนระบบคำนวณกำลังรบของเรากับฝั่งตรงข้าม แล้วก็แสดงผลออกมาว่าใครมีเปอร์เซ็นต์ชนะเยอะกว่ากัน ก็คือเอาเหมือนเอาไว้กดข้ามอะครับ การต่อสู้ที่ไม่จำเป็นเนี่ยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาสู้ประมาณนั้นครับ ในกรณีที่เราเก่งกว่า เพียงแต่ว่าบางทีถ้าเปอร์เซ็นต์น้อยๆเนี่ยอย่างพวก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เกิดกดไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราแพ้ขึ้นมาเนี่ย ก็ตัวบอสของเราเนี่ยก็อาจจะตายได้เช่นกันครับ ก็ต้องระวังด้วย แล้วก็อีกเรื่องที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็คือระบบเขตแดนครับ ก็กล่าวคือในหนึ่งเขตแดนเนี่ย จะมีอาคารย่อยอยู่หลายๆอาคารนะครับ แต่ว่าแต่ละเขตอ่ะจะมีอาคารหลักก็คือ safe house และก็ depot ครับ คือ safe house เนี่ยจะเป็นเหมือนกับฐานทัพใหญ่ของหัวหน้าแก๊งแต่ละคน ถ้าเราบุก safe house สำเร็จเนี่ย แก๊งนั้นก็จะล่มสลายครับ สิ่งปลูกสร้างทั้งหมดของแก๊งในเขตนั้นๆก็จะเป็นของเรา ส่วนคลังสินค้าก็เช่นกันครับ ถ้าเรายึดได้อาคารทั้งหมดที่อยู่ในเขตแดนของ faction นั้นๆก็จะตกเป็นของเรา แต่ว่าถ้าหากในเขตนั้นๆนะครับ มีตึกที่พวกอันธพาลยึดอยู่นะครับ ผสมกับแก๊งที่เราปราบมาได้นะครับ เราก็จะได้แต่อาคารของแก๊งที่เราปราบมาได้นะครับ พวกอันธพาลก็ยังจะยึดตึกนั้นๆอยู่ครับ เราก็จะต้องไปตามปราบที่หลัง ถ้าเราจะต้องการให้เขตทั้งหมด ให้อาคารทั้งหมดในเขตเป็นของเรานะครับ ซึ่งผมขอบอกเลยนะครับว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ ถ้าอยู่ๆเราจะดุ่มๆไปโจมตี safe house ของแก๊งนะครับ เพราะว่าศัตรูโหดมากครับ ส่วนใหญ่ก็จะคือยึดคลังสินค้าไปเรื่อยๆนะครับ หรือไม่เราก็ต้องยึดอาคารเล็กย่อยก่อน เพื่อเป็นการตัดกำลังเสริมครับ แล้วค่อยไปยึดคลังสินค้า ขยายเขตไปเรื่อยๆ แล้วค่อยไปโจมตี safe house ประมาณนั้นครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นการปรับปรุงเรื่องยิบย่อยเล็กน้อยนะครับ เท่าที่เล่นมา แล้วก็มีการปรับปรุง เอ ไอ ให้ฉลาดขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีเหตุการณ์แปลกๆ มาคอยให้เราตัดสินใจอยู่ตลอดเวลา รวมๆแล้วเท่าที่ผมกะประมาณนะครับ เนื้อเรื่องหลักเนี่ย เล่นไปแล้วเนี่ย น่าจะเล่นได้ประมาณสัก สามสิบ ชั่วโมงขึ้นไปแน่ๆนะครับ ส่วนถ้าจะเล่นจนคุณชนะแบบคุมทั้งแมปเนี่ย น่าจะเป็นหลักร้อยชั่วโมงได้เลยครับ เรียกว่าเรื่องความคุ้มค่าเนี่ย คุ้มแน่นอนครับไม่ต้องห่วง เรื่องบั๊กก็ยังมีอยู่บ้างครับ เท่าที่ผมเล่นมาก็เจอเรื่องมุมกล้อง ก็คือมุมกล้องเนี่ยมันเป็นมุมกล้องแปลกๆ มองจากใต้พื้นดินประมาณนี้ครับ แล้วก็ตอนสุดท้ายเนี่ยที่ปราบบอสเนี่ยปราบเสร็จจอดำครับ ก็ต้องมานั่งปราบใหม่ ถ้าไม่ได้เซฟไว้ เรื่องราคาเนี่ยผมเช็คและต่ำสุดลงเป็นร้อยกว่าบาทแล้วนะครับ ซึ่งจะยึดรีวิวเดิมของผมก็ได้ครับ การเปลี่ยนแปลงก็มีตามที่บอกในคลิปนี้ ส่วนตัวถ้าคุณผู้ชมดูรีวิวแล้วชอบเนี่ย ลดราคาก็จัดได้เลยครับ ร้อยกว่าบาทเล่นคุ้มแน่นอนครับ ดูจากกราฟแล้วเนี่ยก็ลดราคาบ่อยอยู่นะครับช่วงนี้ ก็ถ้าใครดูแล้วสนใจก็เตรียมตัวสอยกันได้เลยครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรกดติดตามไว้นะครับ ไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ